ตัวโปรจอยเนี่ยอย่างที่บอกตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกเลยว่ามันคือไขข้อ
ครับ
ครับ
อ่า
ตัวเองเพิ่งจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาคือเป็น
อืม
ครับ
ในชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์มาคอลลาเจนอย่างเดียวนะ
อ่าอ่า
ประมาณห้ายี่ห้อ
อ่าฮะ
จนวันหนึ่งเขาติดต่อมามามาบอกว่าอะไรมา ยูเราเป็นเพื่อนกันเนาะแต่หมายถึงว่าเอาจริงๆหน้าฉันน่ะช้ำกับคอลลาเจนแล้วเขาบอกพี่ตัวเนี้ยเป็นตัวเด็ดจริงๆโปรจอยมันคือการเติมไขข้อ
ครับ
อืม
ระหว่างไขข้อเรา
ใช่ค่ะ
มันคือยังไงคะ
ค่ะ
โปรตีนคอลลาเจน
อ๋อ
ใช่ค่ะมันเป็น
ตัว จริงๆแล้วตัวนี้สัมพันธ์กันนี่ถูกเขาบังคับกินอันนี้รู้จักเฉพาะตัวนี้ตัวแรกมานานแล้วตัวนี้เขาบอกว่าอ่าถ้ามันต้อง
อืม
support ซึ่งกันและกันคนเรานะฮะกระดูกดีปั๊บเนี่ยมันระหว่างกระดูกเนี่ยผมจะมีปัญหาเรื่องผมขับรถเอง
ค่ะ อ่า
จะมีปัญหาเรื่องตรงสะบ้า
ค่ะ
ตรงสะบ้าตรงนี้จะมีปัญหาตลอดเลยแบบนิดนิดๆแล้วแต่พอพักสักพักหนึ่งมันก็จะดีขึ้นเพราะเนื่องจากว่ากระดูกมันเข้ามาชิดกันเมื่ออายุมากขึ้น
ครับ
อืม
นะอีตรงเขาเรียกว่าจอยเขาเรียกอะไรเขาเรียกเขาเรียก
จอย น้ำไขข้อ
น้ำ
เป็นใช่
เออตรงนั้นมันหายไป
ไขข้อ
ค่ะเป็น
มันจะค่อยๆแห้งแล้วหายไปพวกอันเนี้ยมันเติมไม่ได้นะ
ใช่ มันสร้างใหม่ไม่ได้
มันจะต้องมันร่างกายเราทำไม่ได้พอเกินยี่สิบห้าปั๊บร่างกายเราจะถอยลงคอลลาเจนการผลิตจะค่อยๆถอยลงมันต้องกินตัวนี้เข้าไปเพราะว่าตัวนี้เป็นธรรมชาติและเป็นตัวเหมือนกับพูดง่ายๆก็เหมือนกับคอลลาเจน
ถอยลง
ค่ะ
แต่เป็นโปรตีนคอลลาเจนจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
และเข้าไป direct สู่ในจุดนั้นเพื่อให้กระดูกของเราห่างจากกันเพราะมันมีไอ้ตัวจอยตรงนี้เข้ามา
ค่ะ
ค่ะ
คั่น
ซึ่งตัวนี้ความพิเศษของมันคืออะไรคะ
ค่ะมันเป็นโปรตีนชนิดเดียวกับน้ำในข้อ
อ๋อ
ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วก็เป็นความพิเศษของเขาค่ะเป็นวิตามินซีแบบ time release หมายถึงว่าสามารถอยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดังนั้นเวลาทาน
อ๋อ
ก็ยังเยอะขึ้น
เข้าไป ใช่วิตามินซีเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็อย่างวิตามินซีค่ะเป็นการสร้างเส้นใยอีลาสตินใช่ไหมคะทำให้เหมือนตามข้อเนี่ยค่ะก็คือมีน้ำแล้วก็ทำให้เกิดความชุ่มชื้นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อไอ้ที่เราเดินขัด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 ก็จะหายไป
อืม
ใช่
ไม่เจ็บแล้ว
อืม
รับรอง